ย้อนกลับมาครับทางด้าน เกสร
ฉันคงพูดไม่ดีมากเกินไปอ่ะจ้ะ
เออ เอานะเราเป็นแฟนกัน มันก็ต้องมีเรื่องทะเลาะกันบ้าง แต่พี่เชื่อว่าพี่สิงห์เขาไม่โกรธกันหรอก เอาอย่างนี้นะ ถ้าน้องอยากสบายใจ เดี๋ยวพี่พาไปง้อพี่สิงห์
จริงนะจ๊ะพี่
จริงๆค่ะมา
รีบไปเถอะนะ
ไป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 เร็วๆเข้า
พี่สิงห์พี่อยู่ไหนเนี่ย
ไปไป
คนนี้คนนี้
คนนี้เหรอ
คนนี้แหละคนนี้แหละ
อุ้ย
แฟนผมผมได้กันในอ่างล้างตีน
พี่ เดี๋ยวนะ
นิ่งๆแน่ๆลองใจมันดู
คนนี้เหรอคะ
กลับมาแล้วอ่ะ
อุ๊ย พี่ขา
จ้า
เมื่อคืนเนี้ย ยังไม่อิ่มเลยอะค่ะ
ขอโทษทีพอดีพี่ตะคริวกิน เอาไว้คืนหลังพี่จะจัดให้ยังจำเลยนะ
พี่พูดแล้วนะคะ พี่ต้องคืนคำนะคะอะไรไม่เป็นไรอะอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
มันอะไรกันเนี่ยฮะ แล้วผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใคร อ้าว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 
คุยกับเขา
ไม่รู้เหรอคะว่าเป็นใคร
พูดเยอะ
เป็นใคร สวยๆแบบนี้ ก็เมียสิคะ เมียใหม่
ๆ พอดีพี่ยืนเยี่ยวอยู่อินี่เขาวิ่งเฉียวได้เลย
นี่มันอะไรเนี่ยพี่ นี่ฉันเมียพี่นะ
พอสักทีเถอะไม่อ่างล้างตีน
พี่ไม่รักฉันแล้วเหรอ
มึงไงอีของปลอม
ฉันปลอมอะไร
มึงในอีฟองน้ำ อีถุงน่อง ต้องดูไหมคนนี้นี่
นี่
นี่คนนี้นี่อย่างนี้
คุณนี่เหรอ
เรียบไปส้นตีนเลย
คุณไม่ช่วยเลย เดี๋ยวก่อนนะ
แต่พี่ก็รักเขา
ทำไม อ๋อ ใช่สิ
ทำไม
ที่เมียใหม่เนี่ยเพราะนมมันใหญ่กว่าโบใช่ไหม
ใช่ อีเนี่ย ไม่ได้ในนมใหญ่นะเว้ย
อ่าพูดไปเลยพูดไปเลยค่ะ
ท้องลายอีกต่างหากกูชอบแผนที่ประเทศไทยกูชอบคนนี้
พูดทำไมลูก ใช่นมมันใหญ่จริง ฉันยอมแพ้
เออ
แต่อีเนี่ยใหญ่กว่า ใหญ่กว่ามันด้วยซ้ำไป จริงเหรอคะ
อีเนี่ยมึงแพ้มันเรื่องจริง กูเป็นพยานได้
พี่ทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
มึงกับกู
พี่ทำแบบนี้ได้ยังไงฉันเมียพี่นะ
เลิกกัน
เออพี่ไม่ยอม
มึงกับกูเลิกกันอีเสา
ทำไมล่ะ
กูจะเลิกกับมึงอีเสาแล้วกูจะไม่อยู่กับอีสัตว์นี่เขา
เฮ้ย
ชื่ออะไรนะ
ส้มค่ะส้ม
เอออีส้ม
เออ
มึงเลิกกู
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
มันอะไร
พี่จ๊ะแล้วพี่สิงห์อยู่ไหนเหรอจ๊ะฉันยังไม่เจอเลย
จ้ะ ไอ้สิงห์อะเหรอ
จ้ะ
โอ้ยสงสัยจะมีเมียใหม่ไปแล้ว
โอ้ นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไมหันหน้าไกลๆดูสิจะ
เอาแล้วครับ
อะไรวะเนี่ย
อายไปไหน
ฉันไม่รู้อ่ะ
กัน
อุ้ยไม่เอา อุ้ยไม่เอา เขา
รู้ทัน อายทำไม
น้องอายพระจันทร์
พี่สิงห์อะ
ดูสิคะกำลังมอง
จะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไร
เอาไป
ท่านก็คงเต็มใจ
พี่สิงห์
ไปเรื่อยๆ
อยากจะให้เราสมปอง
พี่สิงห์
อุ้ยวายดูสิช้ำไปเป็นกองแน่ทั้งมองทั้งอยู่ยิ้มเป็นไม่น้อย
จะไม่มองแล้วจะไม่มอง
จันไม่มองน้องก็ไม่ให้
จะไม่มองน้อยอะไร
อายแก่ใจพระจันทร์ยังจ้อง
เทพมาพลัดดับแนวดวงดารา
ย้อนไม่ได้นะ
หน่อยไว้ตาน้องเอ๋ยอย่ากลัวให้เลี้ยวมอ
พี่พี่สิง
ง
อุ้ยวายดูสิช้ำไปเป็นกอง
โอ้ยอย่าร้องแต่ท่านจะเลี้ยวมองดูเราจะไม่มองแล้วจะไม่มอง
มันเกิดอะไรขึ้น
ฉันไม่มองน้องก็ไม่ให้
จะไม่มองน้อยอะไร
อายแก่ใจพระจันทร์ยังจ้อง
แม่มาพลัดดับแนวดวงดาราหอมหน่อยไว้ตาน้องเอ๋ยอย่ากลัวให้เลี้ยว